บางคนเล่าว่าท่านสามารถเดินทางได้รวดเร็วเกินสามัญ เดี๋ยวอยู่ที่เขาพนมรุ้ง เดี๋ยวไปโผล่ที่ชายแดนกัมพูชา และไม่นานก็มีผู้พบเห็นท่านที่วัดอีกแห่ง ราวกับกาลเวลาไม่มีผลต่อท่าน หลวงปู่สวงท่านเป็นใครกันแน่ นี่คือคำถามที่ยังคงอยู่ในใจของผู้คนมากมาย สำหรับชาวบ้านท่านคือผู้วิเศษที่มาช่วยเหลือคนทุกข์ยากสำหรับพระภิกษุด้วยกัน ท่านคืออริยสงฆ์ผู้เข้าถึงธรรมขั้นสูงสุด และสำหรับบางคนท่านคือบุคคลเหนือกาลเวลา ผู้ซึ่งไม่เคยแก่ไม่เคยเจ็บ และยังคงอยู่เพื่อโปรดสัตว์เสมอ เรื่องราวของหลวงปู่สรวงยังคงเป็นปริศนา และอาจไม่มีวันถูกไขจนกระจ่าง เรื่องราวของหลวงปู่สรวงยังคงเป็นที่กล่าวขาน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้วิเศษอริยสงฆ์หรือบุคคลที่